มาทำจาจังมยอนอร่อยๆแบบไม่ต้องง้อร้านกันเลยค่ะ เมนูนี้มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างแต่อร่อยเหมือนกินอยู่ที่ร้านเลยค่ะ แอนสั่งเป็นเซตจาจังมยอนของมิสเตอร์เคมานะคะ ก็นำเส้นบะหมี่เกาหลีมาลวกเลยค่ะ ใช้เวลาลวกเส้นประมาณ 2 นาทีค่ะ ก็จะได้เส้นน่าทานน่าทานแบบนี้เลย แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยหัวหอมใหญ่ แล้วก็ตามด้วยหมึกลงไปค่ะ หมึกนี่เองก็ลวกก่อนเอามาผัดนะคะ ผัดให้เข้ากันก็ตามด้วยแครอทลงไป แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปีลงไปค่ะ เพื่อนๆจะเลือกใช้ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ จากนั้นก็ตามด้วยซอสจาจังมยอนลงไปเลยค่ะ วันนี้แอนสั่งเป็นรสเผ็ดมานะคะ ซอสแบบเข้มข้นถูกใจเลยค่ะเพื่อนๆ ปิดท้ายด้วยต้นหอมญี่ปุ่นลงไปเล็กน้อย แล้วก็นำเครื่องผัดของเราลงไปราดบนเส้นบะหมี่เกาหลีเลยค่ะ วันนี้จัดแบบเครื่องแน่น ๆ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆ ให้เพื่อนๆทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะคะ ตัวซอสจะซึมเข้าไปในเส้นจะยิ่งอร่อยเลยค่ะ ว่าแล้วก็ต้องขอชิมสักหน่อยค่ะ อือหือ อร่อย